สวัสดีครับ อ่า เจ็บคอครับ เจ็บคอทุกเดือนครับ เจ็บคอทั้งปีเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ มีวิธีแก้ง่ายๆ อันนี้ผมเจ็บคอทุกเดือนเลยครับ อ่า ไปที่ร้านขายยาจัดยาแก้อักเสบนะครับ ให้เป็นเม็ดเป็นแผงๆ กินต้องกินถึงสองแผงนะครับ ยี่สิบเม็ดถึงจะหาย บางครั้งก็ยังไม่หายนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมากครับ ผมก็อาศัยว่าผมถามคนเฒ่าคนแก่ถามแม่ผมนะครับ เอ่อเขาบอกแม่ผมบอกว่า อ่า สมัยก่อนเขากินยา อ่า พวกสมุนไพรครับ อ่า ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย อ่า ก็บอกมาครับว่ามียาเม็ดบรรเทาพิษยาพระจันทร์นะครับ อันนี้หายากนะครับ ยากวาดขาวละออครับ แล้วก็มียากวาดตราใบโพแบบเม็ดนะครับที่ผมกิน ผมกินอย่างที่สามนี่ครับ ยากวาดตราใบโพแบบเม็ดครับ อ่า มันกินง่ายครับ ปริมาณแล้วก็กะได้สบายครับ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ผมใช้คือยากวาดตราใบโพแบบเม็ดนะครับ อ่า หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า หน้าตาของยาที่ผมรับประทานอยู่ที่เคี้ยวอยู่ทุกคืนนะครับ อ่า ก็คือยากวาดตราใบโพแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่ายากวาดตราใบโพนะครับเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ อ่า ทานแล้ว อ่า ให้เคี้ยวก่อนนอนทุกคืนนะครับ อ่า เคี้ยวก่อนนอนทุกคืนนะครับ มันจะชุ่มชออยู่ทั้งคืนนะครับ อ่า ปรากฏว่าคอผมก็ไม่เคยเจ็บอีกเลยครับ ผมเริ่มเคี้ยวยานี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาถึงวันนี้วันที่สิบหก เดือนหก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลาเจ็ดปีแล้ว ก็ยังไม่เคยต้องเจ็บคออีกเลยครับ ไม่ต้องพึ่งยาหลวงเลยนะครับ ไม่ต้องไปร้านเภสัชเพื่อซื้อยาแก้เจ็บคออีกต่อไปเลยครับ แต่ถ้าตอนตื่นนอนนะครับ หรือบางครั้งมีการจามหรือไอ ก็ต้องเคี้ยวยาหนึ่งเม็ดทันทีที่จามหรือไอเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เคี้ยวมันจะเจ็บคอได้นะครับ ให้รีบกินเลยนะครับ ให้รีบเคี้ยวเลยนะครับ อ่า แล้วพยายามอย่ากินน้ำตามหรือกินอะไรตามนะครับ ให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับ สักพักนะครับ ทั้งทุกครั้งที่มีอาการนะครับ ให้รีบเคี้ยวหนึ่งเม็ดทันทีครับ สาเหตุที่เจ็บคอนะครับ หรือไอจามนะครับ เกิดจากคอแดงครับ หรือคออักเสบนั่นเองครับ อ่า สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ